เค เอฟ ซี กันค่ะทุกคน แต่เรานั้นไม่ชอบ เค เอฟ ซี ค่ะ ไม่ชอบเอาหมกมา เราก็เลยต้องตักไก่ เค เอฟ ซี ออกไปนะคะ เพราะเราไม่ชอบ เราไม่ชอบกิน ของเขาอร่อยไหมของเขาคงอร่อยเลย เด็กกินกันทุกอาทิตย์ เราต้องกลับมาทอดหมูไหม้ๆกินที่บ้านนะคะ เพราะเราไม่ชอบกินไก่ เค เอฟ ซี เขา กล่องละเท่าไหร่ถามก่อนเนี่ย สั่งแต่ไม่กินนะคะ ลูกอีฉัน แล้วก็ <laughs> เฮ้ยนี่ค่ะ เรามากินหมูไหม้ๆ เกรียมๆของเรากันดีกว่าค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราต้องสู้ชีวิต แต่หมูทอดของเรานั้นกลับสู้ชีวิตกว่าค่ะ ดูสภาพนะคะ สงสารเหลือเกินทุกคน สงสารหมูเนี่ย หมูอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใหม่ เราหมักหมูนะคะทุกคน ดูสภาพ สู้ไม่ไหว หมูทอดฉันสู้ชีวิตไม่ไหวค่ะ ดูนะคะ สภาพทุกคนมันมืดมากเลยนะคะ แล้วเราก็อยู่ใต้ถุนบ้านคนเดียวเนาะ อยู่บ้านนอก บ้านนอก บ้านนอกเราก็ต้องกินหมูค่ะ โอ้ย มันจะสู้ชีวิตไหมเนี่ย หมูโลละร้อย แล้วฉันเอามาทอด แล้วเมื่อกี้ฉันจกมันไม่ได้ค่ะ นะคะ